มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาฉัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิมากรกเน ชั้นม ห้าทับหนึ่ง เลขที่สอง โรงเรียนทองหลางวิทยาคม วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบวิชาเคมี เรื่องพอลิเมอร์ข้อที่สอง ก่อนที่เราจะมาเฉลยข้อสอบนะคะ เรามาทำความรู้จักระหว่างพอลิเมอร์และมอนอเมอร์ก่อนนะคะ มอนอเมอร์คือส่วนที่เล็กที่สุดของพอลิเมอร์ ประกอบด้วยแป้งเซลลูโลสและไกลโคเจนเป็นหลัก เรามาดูคำถามข้อที่สองนะคะ ข้อใดที่ระบุพอลิเมอร์และมอนอเมอร์ถูกต้อง เรามาดู choice กันนะคะ ระหว่างพอลิเมอร์และมอนอเมอร์ ข้อหนึ่ง พอลิเมอร์แป้ง มอนอเมอร์ฟรักโตส แป้งฟรักโตส ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ มอนอเมอร์ฟรักโตสต้องคู่กับกลูโคส ข้อสอง พอลิเมอร์โปรตีน มอนอเมอร์กรดบีตาอะมิโน ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ พอลิเมอร์โปรตีนต้องคู่กับอะมิโน ข้อสาม พอลิเมอร์เซลลูโลส มอนอเมอร์กลูโคส ข้อนี้ถูกนะคะ เพราะว่าเซลลูโลสคือแป้ง กลูโคสคือน้ำตาล ข้อสี่ พอลิเมอร์กรดนิวคลีอิก มอนอเมอร์น้ำตาลไลเมส ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า ที่ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ากรดนิวคลีอิก คือสารชีวโมเลกุลนะคะ ส่วนน้ำตาลไลโมสนะคะ จะประกอบไปด้วยคาร์บอน ห้าคาร์บอนนะคะ ข้อนี้ถือว่าผิดค่ะ ส่วนคำตอบที่ถูกนะคะ ตอบข้อสามนะคะ ที่ตอบข้อสามนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยก็คือพอลิเมอร์นะคะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยก็คือมอนอเมอร์ค่ะ ดิฉันขอจบการเฉลยข้อสอบไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ข้อใดผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ
Na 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 na.